สวัสดีนะครับ V9 Race Shop นะครับรับชมกันต่อด้านหลังก็ยิงกันไปปุ้งปังปุ้งปังเลยนะครับด้านหลังเป็น CX-3 สองจุดศูนย์ เบนซินครับคันนี้เลขไมล์ประมาณ หนึ่งแสน กิโลเมตรวันนี้ลูกค้ามา service ชุดใหญ่เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ก็ด้านหลังกำลังถอดกันปุ้งปังปุ้งปังเลยนะครับคันนี้เป็น CX-3 นะครับตัวเบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ เก้าหมื่น กิโลเมตรโดยประมาณนะครับวันนี้ลูกค้าเนี่ยก็คือเคยเข้ามาก่อนหน้านี้แล้วมาตรวจเช็คแล้วนะครับพวกปีกนกลูกหมากต่างๆเนี่ยเริ่มเสื่อมสภาพนะครับโช้คเนี่ยประมาณแสนโลเนี่ยถ้าใครใช้ CX-3 จะรู้ว่าเป็นหนึ่งในรุ่นที่ค่อนข้างจะนิ่มง่ายกว่าปกติแล้วมันโคลงแล้วมันน่ารำคาญวันนี้ลูกค้าก็เลยนัดเข้ามาชุดใหญ่เลยที่เห็นทีมงานตอนนี้ถอดมาเรียบร้อยแล้วนี่ ปีกนกนะครับออกมาแล้วอ่าเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดู นะครับปีกนกเนี่ย ดูจากตรงนี้จะเห็นเลยย่นแล้วยางแตกหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมแทรกภาพไว้ให้ดูนะครับเนี่ยคือถามว่าใช้ก็ใช้ได้ถ้าบางคนบอกว่าไม่เปลี่ยนได้ไหมได้ถ้าเกิดคุณพอใจกับ feeling แบบนี้แต่ลูกค้าเจ้าของรถเนี่ยรู้สึกมันไม่ firm ขับแล้วมันไม่ถูกใจอันนี้ก็เป็นเรื่องของความพอใจดังนั้นก็ต้องเปลี่ยนนะครับใช้ได้กับใช้ดีไม่เหมือนกันผมพูดประจำงบประมาณและความพอใจต่างกันนี่โอ้นี่เขาเรียกว่าถอดมานี่น้ำขังอยู่นะทะลักมาเลยช่างบีบอกเมื่อกี้นี้เพราะนั้นเปลี่ยนปีกนกของ TRW ลูกหมากแหลกลูกหมากคันชักลูกหมากกันโคลงแล้วก็โช้คสี่ต้นเป็นเป็น Monroe OE Spectrum นะครับแล้วก็มีล้างท่อร่วม test หัวฉีดด้วยทำไปเลยทีเดียวครบเซ็ตนะเพราะคันนี้ CX-3 เนี่ยจะมีตัวดีเซลกับตัวเบนซินนะครับดีเซลก็เป็นเครื่อง สองพัน นะครับ แล้วก็ตัวดีเซลก็จะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า ลิตรนะนะครับนะประมาณนี้มีเครื่องอยู่สองตัวแล้วก็อันเนี้ย service ไปหมดแล้วพวกแผงต่างๆสะอาดเลยนะครับ เรียบร้อยหมดนะครับ นี่อันนี้ก็ค่อยๆถอดไปให้ช่างเขาจัดการไประหว่างนี้อีกคันหนึ่งด้านข้างนี่ก็ชุดใหญ่เหมือนกันเปลี่ยนซีลท้ายเครื่องซีลเกียร์นะครับแล้วก็มีทำในส่วนของช่วงล่างด้วยเหมือนกันนี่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  นะครับ อ่ะกลับมาที่คันนี้อย่างที่บอกปีกนกต่างๆนะครับของ TRW คุณภาพเชื่อถือได้อยู่แล้วแล้วก็โช้คเนี่ยมีอุปกรณ์เสริมเช่นพวกยางกันฝุ่นอันนี้เราก็ใช้ของ เค วาย บี เลยนะ เนี่ยนิ่มไหมพี่บีโอ้ปีกปีกแย่นะเนี่ย
นิ่มเลยครับพี่
เนี่ยอ่าปีกเขาหมดสภาพหมดแล้ว
มันหลุดตรงนี้พี่
เออมันมันฉีกหมดแล้ว
ยาวมาเลยใช่ครับ
นะครับดังนั้นก็บางคนบอกเฮ้ยแสนโลเองมันแล้วแต่การใช้งานแต่ละคันไม่เหมือนกันนะฮะแล้วก็ปีกใหม่นี่ใส่ได้เลย ยางนี่เอานิ้วจิกนี่แน่นๆเหนียวๆเลยนะครับนะฮะแล้วก็งานมีรับประกันอยู่แล้วเปลี่ยนกับที่ร้านช่วงล่างเนี่ยหกเดือนหมื่นโลแต่ในส่วนของโช้คเนี่ย Monroe เขาให้สองปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรอยู่แล้วดังนั้นการบริการหลังการขายสำคัญนะครับลูกค้าเข้ามา service หลังจากนี้มีปัญหาสงสัยอะไรช่วงล่างผิดปกติเราดูเรา service ให้ไม่มีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วคลิปนี้ไปแบบรวดเร็วนิดนึงฝากไว้เท่านี้แล้วเจอกันในตอนต่อไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย